เอาทิชชู่เช็ดปากก็ได้ลูก อืม อืมครับผม
ไม่มีปืน
เออใช่หนูต้องกินข้าวเสร็จก่อนแล้วค่อยดูตุนตุนครับเอามาให้หนูดู1 ชั่วโมงนะ เออกินให้หมดก่อน คุณครูบอกว่าเวลาทานข้าวห้ามดูตุนตุนนะ ห่างจอลูก อืม ถ้ามันยาวไปก็กัดเอาฟันกัดลูก อือหือ เอาทิชชู่เช็ดปากไหม อืมครับผม อืม ครับ เอาอีกไหม อ่า เอาเข้าไปใกล้ๆครับ เอาถ้วยเข้าไปใกล้ๆหนูจะได้ตักได้ง่ายจะได้ไม่เลอะเทอะหนู
จะหักออก
เอออะไรเอาผักออกหยิบออกก็ได้หยิบออก หยิบได้ไหม อ่ะเอาใส่นี่ครับ อ่ะตักลูก อืออ่ะตักกินต่อไหม อิ่มยัง จะกินเส้นอีกไหม อืม เยี่ยม